สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมในวิชาภาษาไทย เรื่องการเขียนตัวเลขอารบิกและตัวเลขไทยค่ะ ในระดับชั้นอนุบาลสอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ตัวเลขอารบิก เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กฟังก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆคะอ่านพร้อมคุณครูอ้อมอีกหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ คุณครูอ้อมก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปดูวิธีการเขียนตัวเลขอารบิก หนึ่งถึงสิบ กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆตั้งใจดูวิธีการเขียน หนึ่งถึงสิบ ให้ดีๆค่ะ สอนเขียนเลข หนึ่งถึงสิบ อารบิกค่ะ เลขหนึ่ง ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงลงมา เลขสอง ลากเส้นโค้งจากซ้ายไปขวา ลากลงมาทางซ้าย แล้วขีดไปด้านขวา เลขสาม ลากเส้นโค้งไปทางขวา ขยักตรงกลาง แล้วลากโค้งไปทางซ้าย เลขสี่ ลากเส้นเฉียงไปทางซ้าย แล้วลากไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมา เลขห้า ลากเส้นตรงไปทางซ้าย แล้วลากตรงลงมา แล้ววาดเส้นโค้งให้หางไปด้านซ้าย เลขหก ลากเส้นโค้งจากขวาไปซ้าย แล้วลากโค้งวนขึ้นมาตรงกลาง เลขเจ็ด ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากลงไปทางซ้าย เลขแปด ลากเส้นโค้งด้านซ้าย ลากเส้นโค้งตรงไปด้านขวา ลากวนทางซ้าย แล้ววนกลับขึ้นมาบนจุดเดิม เลขเก้า ลากเส้นโค้งไปทางซ้าย วนกลับมาทางขวา แล้วลากหางลงไปด้านซ้ายค่ะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงลงมา เลขศูนย์ค่ะลากเส้นโค้งไปทางซ้ายแล้วลากขึ้นวนทางขวา ขึ้นมาที่จุดเดิมค่ะเด็กๆคะการเขียนตัวเลขหนึ่งถึงอารบิกไม่ยากเลยนะคะต่อไปค่ะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะมาดู ตัวเลขไทยกันบ้างค่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเด็กๆคะเด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูอ้อมอีกหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเด็กๆเก่งมากเลยค่ะต่อไปค่ะคุณครูอ้อมก็จะพาเด็กๆมาดูวิธีการเขียนตัวเลขไทยหนึ่งถึงสิบกันบ้างค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆไปดูกันได้เลยค่ะ สอนเขียนเลขไทยหนึ่งถึงสิบค่ะ เลขหนึ่งหอยทากค่ะ เลขสองหางยาว เลขสามหางสั้น เลขสี่ชูหาง เลขห้าม้วนหางค่ะ เลขหก หลังงอค่ะ เลขเจ็ดยกขาค่ะ เลขแปดฟันปลา เลขเก้านกบิน เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ค่ะ เด็กๆ คะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเขียนตัวเลขไทย หนึ่งถึงสิบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย เลขสองอาราบิก เลขสองไทย เลขสามอาราบิก เลขสามไทย เลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย เลขห้าอาราบิก เลขห้าไทย เลขหกอาราบิก เลขหกไทย เลขเจ็ดอาราบิก เลขเจ็ดไทย เลขแปดอาราบิก เลขแปดไทย เลขเก้าอาราบิก เลขเก้าไทย เลขสิบอาราบิก เลขสิบไทย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูได้สอนวิธีการเขียนเลขอาราบิกและตัวเลขไทยไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ หนังสือคัดไทย หน้าหก คำสั่ง อ่านตัวเลข คัดตามรอยปะ และระบายสีภาพให้สวยงาม ให้เด็กๆนะคะ คัดตัวเลขไทย และตัวเลขอาราบิกนะคะ หลังจากนั้นอ่านทบทวนอีกหนึ่งครั้งค่ะ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แบบฝึกหัดของครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ